สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพลอยนะคะใน aksononlearn เราอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนขอทวงก่อนเลยค่ะขอทวงการบ้านที่ครูพลอยฝากไว้ในคาบที่แล้วในกิจกรรมฝึกทักษะเนาะซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม สอง จากอักษรไหนคนไหนทำมาเรียบร้อยเลยยกมือขึ้นโอ้โหปรบมือให้ตัวเองนะคะดีมากเลยส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำค่ะเดี๋ยวขอให้นักเรียนไปทำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูครูพลอยเฉลยกันนะคะเอาล่ะครูพลอยขอทบทวนก่อนว่าขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยมีสี่ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะนักเรียนนักเรียนสามารถใช้ขั้นตอนสี่ขั้นตอนนี้ได้นะคะขั้นตอนแรกค่ะก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาถูกต้องค่ะก็จะเป็นการอ่านเนาะอ่านโจทย์ว่าประโยคไหนเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และประโยคไหนเป็นสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยจะต้องเป็นยังไงคะจะต้องเป็นคำถามถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องหาคำตอบกันด้วยถัดไปค่ะเราก็จะนำเอาสิ่งที่โจทย์ให้และสิ่งที่โจทย์ถามในขั้นตอนที่หนึ่งนั่นแหละมาวาดเป็นแผนภาพบาร์โมเดลและในขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็อะไรเอ่ยอ่าและก็แสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบนะคะส่วนในขั้นตอนสุดท้ายเป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองซึ่งสำหรับในเรื่องของโจทย์ปัญหาการลบเนี่ยคำตอบที่เราหามาได้ค่ะจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะไปค่ะนักเรียนเราไปดูกิจกรรมฝึกทักษะกันก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดหรือข้อสอบอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องทำยังไงก่อนคะ เราจะต้องอ่านโจทย์กันก่อนใช่แล้วนะคะนักเรียนเมื่อวันก่อนค่ะครูพลอยมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนิดนึงครูพลอยเนี่ยไปสอนนักเรียนแล้วครูพลอยก็พบว่ามีนักเรียนครูพลอยอยู่คนนึงค่ะมักจะสับเพร่าคิดโจทย์คิดคำตอบการบวกการลบเนี่ยผิดเสมอเลยครูพลอยก็เลยลองดูสังเกตดูค่ะว่าทำไมนะนักเรียนเนี่ยถึงได้ คิดคำตอบผิดทั้งทั้งที่นักเรียนทราบหลักการนะคะว่าในการลบเราจะต้องเริ่มจากหลักเดียวกันเนาะนำเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันเนี่ยมาลบกันก่อนโดยที่เราจะเริ่มจากหลักหน่วยจากนั้นเขียนคำตอบให้ตรงกับหลักหน่วยและก็ไปลบเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบนั่นก็คือ อ่านั่นก็คือเมื่อเราได้คำตอบที่เป็นการลบเลขโดดในหลักสิบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเขียนคำตอบให้ตรงกับหลักสิบด้วยเห็นไหมคะนักเรียนคนนั้นเนี่ยค่ะทราบหลักการหมดทุกอย่างแต่ทำไมนักเรียนถึงได้หาคำตอบไม่ถูกต้องเออวิธีการค่ะนักเรียนเวลาครูพลอยสังเกตเนี่ยนักเรียนเวลาที่นักเรียนลบเลขบางทีนักเรียนจะทดใส่กระดาษทดหรือว่าเขียนไปแบบไม่เรียบร้อยทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความผิดพลาดในการลบเลขบางทีนักเรียนเนี่ยจะงงค่ะว่าเอ๊ะเราต้องเอาเลขโดดตรงไหนมาลบกันเนาะแล้วก็ต้องเขียนคำตอบตรงไหนแล้วบางทีถ้านักเรียนเขียนแบบเละๆไม่เรียบร้อยเนี่ยเวลานักเรียนกลับมาดูเนี่ยนักเรียนก็จะอ่านไม่เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่นักเรียนทำโจทย์คณิตศาสตร์และต้องใช้กระดาษทดเนี่ยนักเรียนจะต้องเขียนให้เรียบร้อยนิดนึงในกระดาษทดนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยลดความผิดพลาดในการหาคำตอบได้มากขึ้นเนอะอันนี้ครูพลอยฝากไว้นะคะอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะบางคนเนี่ยก็ชอบแบบพอมองเห็นโจทย์ปุ๊บทำเลยกลัวจะเสียเวลาใช่ไหมคะมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบได้ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่โจทย์เขาถามเนอะเวลาในข้อสอบค่ะเราก็อาจจะทำผิดได้อ่ะสองข้อนี้นะคะเวลาใช้กระดาษทดเขียนให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องอ่านโจทย์อยู่เสมออ่านโจทย์ก่อนเริ่มทำนะคะโอเคค่ะเรามาอ่านโจทย์กันดีกว่าเขาบอกว่าแสดงวิธีแก้โจทย์ปัญหาที่กำหนดพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบให้เรียบร้อยอ่าเราจะเขียนแสดงวิธีทำกันแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้ครูพลอยมีเวลาไม่มากครูพลอยอยากจะเฉลยให้นักเรียนฟังเนี่ยหลายๆข้อเพราะฉะนั้นค่ะครูพลอยจะใช้การลบตามแนวตั้งมาช่วยนะแต่ครูพลอยจะไม่ได้เขียนแสดงวิธีทำแบบเต็มรูปแบบนะคะถ้านักเรียนคนไหนค่ะอยากจะทราบว่าเอ๊ะวิธีการเขียนแสดงวิธีทำแบบเต็มรูปเนี่ยทำอย่างไรเนาะให้นักเรียนเนี่ยค่ะดูในคาบที่แล้วหรือไม่ก็อาจจะไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษรก็ได้นะคะ เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยพร้อมไหม พร้อมโอเคค่ะข้อหนึ่งค่ะบอกว่าต้นบริจาคสมุดสามสิบห้าเล่มอ่าสิ่งแรกค่ะคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรกเนาะครูพลอยก็จะเริ่มวาดแผนภาพบาร์โมเดลไปพร้อมกันเลยนะคะในขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเนี่ยครูพลอยจะทำไปพร้อมกันเลยนั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะสีเหลืองอันแรกนี่เลยนะคะต้นบริจาคสมุดสามสิบห้าเล่มอ่าครูพลอยสมมุติให้บาร์แท่งนี้ค่ะเป็นสมุดเป็นจำนวนของสมุดที่บริจาคไปนะคะมีจำนวนสามสิบห้าเล่มโอเคได้อย่างแรกแล้วนะคะถัดมา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างที่สองนั่นก็คือบริจาคหนังสือ สิบสาม เล่ม นี่ก็จะต้องมีบาร์โมเดลอีกหนึ่งแท่งนะคะ เป็นจำนวนบริจาคหนังสือเท่ากับ สิบสาม เล่ม เออ นักเรียนคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบาร์สีเหลืองกับบาร์สีน้ำเงินของครูพลอยเนี่ยมีความยาวที่ไม่เท่ากัน ห่างกันเยอะพอสมควรเลย เพราะอะไรนะ เพราะว่าจำนวนของสมุดเนี่ยค่ะ มีค่ามากกว่านี่ไง สามสิบห้า มีค่ามากกว่าจำนวนหนังสือ นั่นก็คือ สิบสาม เล่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเนี่ยวาดบาร์ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงความยาวของบาร์ด้วยนะคะ ถ้าจำนวนเนี่ยมากกว่าบาร์ที่เราวาดเนี่ยก็จะต้องยาวกว่า โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้ สามสิบห้า จึงยาวกว่า สิบสาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามถามว่าต้นบริจาคสมุดมากกว่าหนังสือกี่เล่ม เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะว่าจำนวนสมุดมากกว่าจำนวนหนังสือกี่เล่ม นี่เลยเขาถามหาตรงนี้ค่ะว่าส่วนที่มากกว่าเนี่ยมากกว่าทั้งหมดกี่เล่มอ่าได้บาร์โมเดลในลักษณะนี้รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าต้องเป็นโจทย์การลบถูกไหมคะ ดังนั้นครูพลอยก็จะเริ่มตั้งเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะนั่นก็คือ สามสิบห้า อ่าลบสิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะครูพลอยใช้ สามสิบห้า เป็นตัวตั้ง เพราะ เพราะ สามสิบห้า มีจำนวนค่ะมากกว่า สิบสาม ถูกต้องนะคะ นักเรียนไม่สามารถสลับ สิบสาม กับ สามสิบห้า ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการลบค่ะไม่สามารถสลับที่ได้ เราจะต้องใช้จำนวนที่มีค่ามากกว่าเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะ ขั้นต่อไปค่ะเรามาหาคำตอบกัน ครูพลอยก็เริ่มตั้งเลยค่ะ สามสิบห้า กับ สิบสาม เขียนเครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ หลักการในการลบจำนวนค่ะ เราจะเริ่มลบจำนวนจากหลักหน่วยก่อนอ่าก็จะนำเลขโดด ห้า กับ สาม มาลบกัน ห้า ลบด้วย สาม ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ สอง ถูกต้องค่ะ และถัดไป สาม ลบ หนึ่ง ได้คำตอบเท่ากับ สอง อีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะ ต้นบริจาคสมุดมากกว่าหนังสือ ยี่สิบสอง เล่มนั่นเอง เวลานักเรียนเขียนตอบนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนหน่วยกำกับเอาไว้ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ยี่สิบสอง อาจจะเป็น ยี่สิบสอง กอง ยี่สิบสอง ถุง ยี่สิบสอง อะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เราใช้หน่วยเป็นเล่มทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามลืมเขียนโจทย์เด็ดขาด อ่า ข้อหนึ่งผ่านไปเรียบร้อยค่ะนักเรียนไหนใครทำถูกบ้าง เยี่ยมใช้ได้มากๆเลยนะคะ ส่วนคนไหนที่ผิดค่ะ นักเรียนลองตั้งใจฟังเนาะว่าตัวเองผิดตรงไหน แล้วก็เดี๋ยวในข้อถัดไปเราไปปรับปรุงตัวเองได้นะคะ ไปค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าร้านค้ามีน้ำตาลทราย สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม อ่า เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรก ครูพลอยก็วาดแผนภาพบาร์โมเดลออกมาเลยค่ะ อย่างแรกเป็นจำนวนน้ำตาลทรายเนาะ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม อ่า ทีนี้ค่ะนักเรียนครูพลอยใช้ตัวย่อแหละในแผนภาพบาร์โมเดลไม่อยากจะเขียนเยอะ นักเรียนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่เวลาเขียนตัวย่อเขียนให้ถูกต้องนะคะ กิโลกรัมเนี่ยเราเคยเรียนกันไปแล้วเนาะในหน่วยเรื่องของน้ำหนัก อ่า กิโลกรัมตัวย่อคือกอไก่ กอไก่และตามด้วยจุดนะคะ ไม่ใช่กอจุดกอจุดอย่างนี้ไม่ใช่นะ จะต้องเป็นกอไก่กอไก่แล้วตามด้วยจุด อ่า ถัดไปค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างที่สองนั่นก็คือขายไป ยี่สิบห้า กิโลกรัม ครูพลอยก็เลยนี่ ตรงนี้คือจำนวนที่ขายไป มี มีน้ำหนักเท่ากับ ยี่สิบห้า กิโลกรัม โอเค ดังนั้นค่ะ ข้อความสุดท้ายถามว่าร้านค้าเหลือน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัม อ่า ตรงนี้นี่เลย อยากจะทราบว่าตรงนี้ค่ะ มีน้ำตาลทรายที่เหลืออยู่กี่กิโลกรัม ดังนั้นได้แผนภาพบาร์โมเดลแบบนี้จะต้องเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแน่นอนนะคะ นักเรียนก็เริ่มเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เนี่ยก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ด ค่ะ ลบด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เหตุผลเหมือนเดิมค่ะ เราเนี่ยต้องนำจำนวนที่มีค่ามากกว่าเนาะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นตัวตั้งถูกต้องค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลบตามแนวตั้งกันนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เขียนเครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ในขั้นตอนแรกค่ะ นำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกัน ครูพลอยก็จะเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ เจ็ดลบห้า ได้คำตอบเท่ากับ ได้คำตอบเท่ากับสอง เอ๊ะ เขียนสองตรงไหนดีคะ เขียนสองให้ตรงกับหลักหน่วยถูกต้อง เพราะอันนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่เรานำเอาเลขโดดในหลักหน่วยเนี่ยมาลบกันนะคะ ถัดไปค่ะ เมื่อหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหลักสิบบ้าง อ้าว นำสี่มาลบกับสอง ได้คำตอบเท่ากับ สอง อีกเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นค่ะนักเรียนเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วว่าร้านค้าเหลือน้ำตาลทราย ยี่สิบสอง กิโลกรัม ห้ามลืมเขียนหน่วยเด็ดขาดนะคะ ในขั้นตอนที่สี่ค่ะนักเรียนคือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนี่เลย ยี่สิบสอง ค่ะ เป็นยังไงคะ มีค่าน้อยกว่า สี่สิบเจ็ด ที่เป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองอ่ะไปดูข้อสามกันต่อค่ะ ข้อสาม สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรกนั่นก็คือน้ำหวานมีขนมสอดไส้ หกสิบเก้า ห่อ ครูพลอยก็เริ่มเลยนะคะ มีบาร์โมเดล มีบาร์หนึ่งอัน เป็นขนมสอดไส้จำนวน หกสิบเก้า ห่อ เวลาที่นักเรียนสร้างแผนภาพบาร์โมเดลเนี่ยค่ะ ในแต่ละบาร์แต่ละแท่งเนี่ย นักเรียนจะต้องเขียนกำกับไว้ด้วยนะว่าแท่งที่เราวาดเนี่ยค่ะ เป็นของอะไร เป็นบอกบ่งบอกสิ่งของอะไรเนาะ อย่างอันนี้เป็นขนมสอดไส้ และจะต้องบอกจำนวนเอาไว้ด้วยนะคะ ก็คือจำนวนตัวเลขที่เขาบอกมานั่นแหละ นั่นก็คือ หกสิบเก้า ห่อนะ ถัดไปค่ะ มีขนมปัง สามสิบเจ็ด ห่อ เป็นสิ่งที่โจทย์บอกมาเป็นอย่างที่สองนะคะ ก็คือขนมปังค่ะ เห็นไหม สามสิบเจ็ด ห่อเรียบร้อยเลย และสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ถามว่าน้ำหวานมีขนม มีขนมใส่ไส้มากกว่าขนมปังกี่ห่อ คำถามถามตรงนี้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่มากกว่าเนี่ยมากกว่าอยู่เท่าไหร่ นี่เลยเราก็เลยอยากจะทราบตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้เนาะ ดังนั้น ได้แผนภาพบาร์โมเดลแบบนี้เรียบร้อย เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะฟันธงได้เลยค่ะว่าเป็นโจทย์ปัญหาการลบแน่นอนนะคะ นี่เลยประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หกสิบเก้า ลบ สามสิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นี่ครูพลอยก็จะเริ่มตั้งเลยนะคะ หกสิบเก้า เป็นตัวตั้ง สามสิบเจ็ด เป็นตัวลบถูกต้องค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เราจะเริ่มหลักหน่วยกันก่อน เก้า ลบด้วย เจ็ด ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ นับ เจ็ด ไปถึง เก้า ได้ สอง ถูกต้องค่ะ และถัดมาในหลักสิบค่ะ หก ลบด้วย สาม ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ สาม ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะ ตอบคำถามในข้อนี้ได้เรียบร้อยแล้วว่า น้ำหวานมีขนมสอดไส้มากกว่าขนมปัง สามสิบสอง ห่อนั่นเองนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะนักเรียนนั่นก็คืออ่าหนูก็จะเห็นว่า สามสิบสอง ที่เป็นผลลบเนี่ยนะคะ เป็นยังไงคะ มีค่าน้อยกว่า หกสิบเก้า ที่เป็นตัวตั้งนั่นเองอ่าไปดูอีกสักหนึ่งข้อค่ะนักเรียน ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอย่างแรกนั่นก็คือ พ่อหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมค่ะเป็นอย่างแรกนะคะครูพลอยก็มีบาร์โมเดลนี่พอหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมถัดมาโต้งหนักน้อยกว่าพ่อ สี่สิบห้า กิโลกรัมโต้งหนักนี่มีบาร์อยู่หนึ่งแท่งแต่ไม่ทราบหรอกค่ะว่าโต้งหนักเท่าไหร่แต่รู้ว่าสิ่งที่น้อยกว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่น้อยกว่าน้อยกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัมดังนั้นสิ่งที่อยากทราบนั่นก็คือโต้งหนักกี่กิโลกรัมนี่อยากทราบบาร์สีฟ้าเนี่ยค่ะมีจำนวนกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะในลักษณะแบบนี้อีกเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเราก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบถูกต้องค่ะดังนั้นค่ะเราก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ลบด้วย สี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะครูพลอยใช้ เจ็ดสิบห้า เป็นตัวตั้ง สี่สิบห้า เป็นตัวลบนะคะเวลาลบค่ะนักเรียนเราก็จะเริ่มจากการลบเลขโดดในหลักหน่วยกันก่อน ห้า ลบ ห้า ได้คำตอบเท่ากับ เท่ากับศูนย์นั่นเองใช่แล้วนะคะจำนวนเดียวกันนำมาลบกันจะได้คำตอบเท่ากับศูนย์เนาะถัดไปเป็นเลขโดดในหลัก ในหลักสิบถูกต้องค่ะเจ็ดลบด้วยสี่ได้คำตอบเท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นได้คำตอบเรียบร้อยแล้วว่าโต้งหนัก สามสิบ กิโลกรัมนะคะและในขั้นตอนที่สี่ค่ะนักเรียนตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นก็คือ สามสิบ คำตอบที่เราได้ต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งอ่าน้อยกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรียบร้อยได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนเราก็ได้เฉลยแบบฝึกหัดกิจกรรมฝึกทักษะเนาะในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษรเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว สี่ ข้อ แต่แต่ในหนังสือเรียนค่ะนักเรียนยังมีกิจกรรมอีกหลายข้อมากๆนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูพลอยเนี่ยขอฝากให้นักเรียนนะคะ ไปทำต่อให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวในคาบเรียนหน้าค่ะ ครูพลอยจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละข้อเนี่ยมีวิธีคิดอย่างไรในการแก้ปัญหาทั้ง สี่ ขั้นตอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนเวลาว่างอย่าลืมหาเวลาทบทวนบทเรียนบ้างนะคะ เราเป็นเด็กเราต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองเนาะเวลาเล่นเวลาเรียนหรือช่วยเหลือผู้ปกครองที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนมากแล้วพบกันใหม่คาบเรียนหน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education